สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเมย์ค่ะ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะเด็กๆ ต้นสัปดาห์เลย เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราก็จะมาเรียนรู้ในหน่วยใหม่แล้วนะคะ นั่นก็คือหน่วยบุคคลสำคัญนั่นเองค่ะเด็กๆ เอ๊ะเด็กๆทราบไหมคะว่าบุคคลสำคัญของเราคนแรกเลยในชีวิตของเด็กคือใครนะ เก่งมากค่ะนั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้คุณครูเมย์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับความสำคัญของคุณพ่อคุณแม่ ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสำคัญต่อเด็กๆอย่างไรบ้างนะคะ แล้วเด็กๆจะมีวิธีปฏิบัติตนนะคะ ให้เป็นเด็กดีได้อย่างไรบ้างนะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอพร้อมกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของคุณพ่อคุณแม่ค่ะแล้วก็การปฏิบัติตนให้เป็นเด็กดีต่อคุณพ่อคุณแม่นั่นเองเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะคุณพ่อและคุณแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเด็กๆมาเลี้ยงดูตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่และเป็นบุคคลที่รักเด็กที่สุดคอยดูแลคอยอบรมสั่งสอนให้เด็กๆเป็นคนดีเมื่อเด็กๆรู้แล้วว่าคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูเราอย่างดีมาขนาดนี้เด็กๆว่าเราควรปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อเป็นการตอบแทนคุณพ่อคุณแม่คะ ใช่แล้วล่ะค่ะเด็กๆก็จะต้องเป็นเด็กดีแล้วเด็กดีเขาต้องทำอย่างไรกันบ้างคะเราไปดูกันเลยค่ะ เด็กดีนะคะก็จะต้องไม่เกเรไม่ชอบแกล้งเพื่อนนะคะ ต่อไปค่ะนั่นก็คือการพูดโกหกค่ะเด็กๆไม่ควรพูดจาโกหกนะคะเพราะว่าการโกหกเป็นสิ่งไม่ดีนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆก็จะต้องตั้งใจเรียนหนังสือนะคะเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นการช่วยเหลืองานบ้านต้องช่วยกันแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่อาจจะเป็นงานบ้านเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถทำได้และเหมาะสมกับวัยของตนเองนะคะเช่นการช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำกับข้าวหรือว่าการช่วยคุณพ่อคุณแม่ปลูกต้นไม้นั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะเด็กๆก็จะต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูด้วยนะคะมีเด็กๆคนไหนปฏิบัติตนเป็นเด็กดีกันได้บ้างเอ่ยโอ้โหเก่งกันทั้งนั้นเลยเยี่ยมมากเลยค่ะคุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนนะคะเป็นเด็กดีกันอยู่แล้วเด็กๆก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้นะคะไปปฏิบัติตนให้เป็นเด็กที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะเด็กๆ
ต่อไปนะคะให้เด็กๆหยิบหนังสือบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กเล่มนี้ขึ้นมานะคะเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมถ้าพร้อมแล้วเราไปทำแบบฝึกเสริมทักษะกันเลยค่ะ
ให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือให้เจอหน้าเดียวกับคุณครูนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านคำสั่งกันก่อนเลยค่ะ เด็กๆใช้นิ้วชี้แล้วก็อ่านไปพร้อมกับคุณครูนะคะ พระคุณพ่อแม่ ร้องเพลงและสนทนาร่วมกัน ร้องเพลงและสนทนาร่วมกัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาร้องเพลงใครหนอกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปร้องเราจะต้องมาอ่านเนื้อร้องกันก่อนนะคะ เด็กๆใช้นิ้วชี้แล้วก็อ่านตามคุณครูเลยค่ะ ใครหนอรักเราเท่าชีวี ใครหนอปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ใครหนอรักเราใช่เพียงรูปกาย รักเขาไม่หน่าย มิคิดทำลาย ใครหนอ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครหนอรักเราเท่าชีวี ใครหนอปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ใครหนอรักเราใช่เพียงรูปกาย รักเขาไม่หน่าย มิคิดทำลาย ใครหนอ เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มใส่เป็นทำนองเพลงกันนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปร้องเพลงพร้อมกันเลยค่ะ
ใคร หนอ รักเราเท่าชีวี ใคร หนอปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ใคร หนอ รักเราใช่เพียงรูปกาย รักเขาไม่นายมิคิดทำลาย ใครหนอ
เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาร้องกันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ
ใคร หนอ รักเราเท่าชีวี ใคร หนอปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ใคร หนอ รักเราใช่เพียงรูปกาย รักเขาไม่นายมิคิดทำลาย ใครหนอ
ร้องกันได้แล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาดูคำสั่งที่สองกันเลยค่ะ คำสั่งที่สองนะคะ ใช้นิ้วชี้แล้วก็อ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ เขียนคำตามรอยปะและระบายสีภาพ เขียนคำตามรอยปะและระบายสีภาพ ในคำสั่งเขาให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะแล้วก็ระบายสีรูปภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนตามรอยเส้นปะกันก่อนเลยค่ะ หนูรักพ่อ หนูรักพ่อ มาเริ่มคำที่สองกันเลยนะคะ หนูรักแม่ หนูรักแม่ เก่งมากค่ะ เมื่อเรานะคะเขียนตามรอยเส้นประเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปค่ะเด็กๆเราจะไประบายสีรูปภาพกันทั้งสองรูปเลยนะคะให้เด็กๆหยิบสีขึ้นมาแล้วเราไประบายสีกันเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะของเด็กๆเสร็จกันหรือยังคะของคุณครูเมย์เสร็จแล้วนะคะเด็กๆนะคะเวลาระบายสีเด็กๆก็ต้องค่อยๆระบายนะคะไม่ต้องรีบเพราะว่ารูปของเราวันนี้รายละเอียดค่อนข้างเยอะแล้วก็รูปค่อนข้างเล็กนะคะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะระบายให้สวยเลยแล้วก็ระบายสีนะคะเด็กๆก็จะต้องระบายตามความเป็นจริงอย่างเช่นผมเราก็จะต้องใช้สีดำใช่ไหมคะแล้วก็ผิวร่างกายเด็กๆก็จะต้องใช้สีไข่นะคะส่วนเสื้อผ้าหรือว่าของอื่นๆเด็กๆก็สามารถระบายได้ตามจินตนาการเลยอาจจะไม่เหมือนของคุณครูก็ได้นะคะ แล้วก็วันนี้เราก็ได้ร้องเพลงใครหนอไปแล้วใช่ไหมคะเนื้อหาของเพลงนะคะก็จะเป็นความรักของคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะคะที่มีต่อลูกๆนะคะเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะไม่มีวันเสื่อมคลายเลยถ้าใครรักคุณพ่อคุณแม่นะคะก็อย่าลืมไปบอกรักท่านด้วยนะคะหนูรักพ่อหนูรักแม่นะคะเมื่อเด็กๆนะคะทำแบบฝึกทักษะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเก็บอุปกรณ์เข้าที่ด้วยนะคะเด็กๆ
จบไปแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้เด็กๆทำกันเสร็จหรือยังเอ่ยเด็กๆก็ค่อยๆเขียนตามรอยเส้นปะนะคะแล้วก็ระบายสีให้สวยด้วยนะคะเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมส่งนะคะเป็นรูปภาพนะคะมาในกลุ่มไลน์ของเราเดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะจะรอกดไลค์ให้กับเด็กๆเหมือนเดิมเลยค่ะก่อนจะจากกันไปวันนี้ค่ะคุณครูก็มีเพลงนะคะใครหนอมาฝากเด็กๆด้วยนะคะเด็กๆก็สามารถเปิดนะคะแล้วก็ฝึกร้องเพลงกันได้บ่อยๆเลยเมื่อร้องจนคล่องแล้วเนี่ยก็อย่าลืมไปร้องให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองฟังด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ใครหนอรักเราเท่าชีวิต ใครหนอปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ใครหนอ รักเราใช่เพียงรูปกาย ร รักเขาไม่นายมิคิดทำลายใครหนอ ใครหนอเห็นเราเศร้าสวงใน ใครหนอเอาใจปลอบเราเรื่อยมา ใครหนอ รักเราดังดวงแก้วตา รักเขากว้างกว่าพื้นพระสุธา นภาอากาศ จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาด ประกาศพระคุณไม่พอ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเมย์ด้วยนะคะ